เก็บตกประเด็นหลังเกมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่เชลซีเปิดบ้านถล่มปีศาจแดงดำเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาขุนพลเชลซีโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงดับซ่าปีศาจแดงดำเอซีมิลานยักษ์ใหญ่จากอิตาลีด้วยสกอร์ สามศูนย์ ปลดล็อกคว้าชัยในฟุตบอลยุโรปเป็นเกมแรกในฤดูกาลนี้ ศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเกมที่น่าสนใจในกลุ่ม E สิงห์บลูเปิดรังสแตมฟอร์ดบริดจ์ต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงดำเอซีมิลานยอดทีมจากอิตาลีผลปรากฏว่าเกมนี้เชลซีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นฝ่ายไล่ต้อนเอาชนะไปแบบไม่ยากเย็นด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ จากการทำประตูของเวสลีย์โฟฟาน่า ปีแอร์เอเมริกโอบามายองและลีดเจมส์นะครับจากชัยชนะดังกล่าวทำให้เชลซีปลดล็อกคว้าชัยเป็นเกมแรกในเวทียุโรปฤดูกาลนี้ขยับเพิ่มเป็น สี่ คะแนนขึ้นมารั้งรองจ่าฝูงของตารางส่วนเอซีมิลานที่มี สี่ คะแนนเท่ากันร่วงมารั้งอันดับที่สามซึ่งประเด็นหลังเกมมีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปดูกันครับ ประเด็นแรกนะครับรูปเกมที่เชลซีเหนือกว่าชัดเจนทุกด้าน วันนี้ต้องบอกว่าทีมของเกรแฮมพอตเตอร์คืนฟอร์มเก่งได้สำเร็จหลังจากประเดิมสองเกมแรกแม้จะไม่แพ้แต่รูปเกมต้องบอกว่าน่าอึดอัดอย่างแรงแต่ไม่ใช่สำหรับเกมนี้ที่แม้คู่แข่งจะมีดีกรีเป็นถึงแชมป์ลีกจากอิตาลีแต่วันนี้พลพรรคสิงห์บลูดูเล่นได้อย่างมั่นใจและแน่นอนกว่าโดยสามารถครองบอลบุกเข้าใส่และครองเกมได้ตั้งแต่เริ่มยันจบเกมชนิดที่แทบจะไม่เปิดโอกาสให้มิลานได้โต้เถียงเลยซึ่งแฟนสิงห์บลูนะครับเห็นแบบนี้แล้วค่อยมีความหวังขึ้นมาบ้างในฤดูกาลที่แสนจะยากลำบากนี้นะครับประเด็นต่อมาเชลซีที่แท้ต้องหลังสาม หนึ่งในความเปลี่ยนแปลงในเกมวันนี้สำหรับทีมของเกรแฮมพอตเตอร์ก็คือการที่นายใหญ่ป้ายแดงตัดสินใจกลับมาใช้แผนการเล่นที่ตนเองถนัดอีกครั้งนั่นคือระบบ สาม สี่ สาม วิงแบ็กซึ่งเป็นแนวทางการเล่นแบบนี้โทมัส ทูเคิลได้ปลูกฝังให้กับบรรดาแข้งสิงห์บลูมาหลายปีจนพวกเขาแทบไม่ต้องปรับตัวหรือมีการแสดงความสับสนออกมาให้เห็นเลยแม้แต่น้อยแถมยังทำให้รูปเกมไหลลื่นมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดตั้งแต่ประตูไปจนถึงแนวรุกซึ่งไม่แน่ว่านี่อาจจะเป็นแนวทางที่ใช่ของสิงโตหมื่นคามเชลซีภายใต้การคุมทีมของเกรแฮมพอตเตอร์ก็เป็นได้นะครับ ประเด็นต่อมาเลอาแบกเกมรุกของมิลาน วันนี้แข้งรายเดียวของเอซีมิลานที่ดูจะเล่นเข้าตากว่าใครนั่นก็คือราฟาเอลเรอาตัวรุกชาวโปรตุเกสวัย ยี่สิบสาม ปีที่ทั้งพริ้วทั้งเร็วไปกับบอลได้ดีแถมมีความสามารถเฉพาะตัวที่เหลือร้ายซึ่งก็เป็นคนเดียวที่ดูจะสร้างความหนักใจให้กับเกมรับของเชลซีได้แถมยังมีจังหวะลากเดี่ยวเข้าเขตโทษสวยๆช่วงท้ายครึ่งแรกจนเกือบตีเสมอได้สำเร็จนะครับแต่โชคยังดีนะครับที่วันนี้ริชเจมส์ที่ประจำการในพื้นที่เดียวกันยังคงฟอร์มเก่งของตัวเองเอาไว้ได้ทำให้ช่วยลดทอนความน่ากลัวลงไปได้บ้างแต่ในภาพรวมนะครับต้องบอกว่าไม่น่าแปลกใจที่ซัมเมอร์ก่อนหลายๆทีมยักษ์ใหญ่ต่างพยายามจีบหัวหอกของปีศาจแดงดำคนนี้ไปร่วมทีมกันทั่วหน้านะครับ ประเด็นสุดท้ายสถานการณ์ดูเดือดหลังผ่านครึ่งทาง สามคะแนนในเกมนี้ของเชลซีทำให้ผ่าน สาม เกมแรกของกลุ่ม E สถานการณ์ยังคู่ขี้สูสี โดยปัจจุบันสิงห์บลูรั้งอันดับที่สองของตาราง ขณะที่เอซีมิลานที่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่คะแนนเช่นเดียวกัน หล่นมาอยู่อันดับที่สามจากการที่ Head to Head ของเชลซีดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เรดบูลซาลบวกเปิดบ้านเอาชนะดินาโมซาเก็บไปได้ทำให้มีห้าคะแนนจากการชนะหนึ่งเสมอสองขึ้นไปรั้งจ่าฝูง โดยที่ดินาโมซาเก็บหลังจากที่ชนะเชลซีมาได้ในนัดแรก ก็ยังมีเพียงสามคะแนน อยู่อันดับสุดท้ายของกลุ่ม E นะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามาถึงตรงนี้คงจะคาดเดาได้ยากว่าใครจะจบที่เท่าไหร่ แต่บอกได้เลยว่าสัปดาห์หน้าทุกทีมคงต้องเล่นใหญ่ใส่สุดตัว หากต้องการจะทำอันดับเพื่อหวังลุ้นเข้ารอบต่อไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ